สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้เรามีเมนูนะครับปูม้าซาชิมินะครับน้ำจิ้ม ใส่วาซาบินะครับที่ขั้นตอนที่ทำให้เพื่อนๆดูนะครับโอเคมา เริ่ม กินกันเลยนะว่ามันจะหวานขนาดไหน นี่แช่แข็งมาแบบ เย็นเย็นเยือกเลยนะครับ ทำ อืม นะครับ อืม มันจะเป็นหวานหวานเย็นๆนะเพื่อนๆ สุด ต้องลองนะครับเมนูนี้ สำคัญต้องมีวาซาบินะ ตัดคาว อืม อืม เนื้อมันแบบเย็นๆหวานๆนะครับเพื่อนๆ อืม สุด อืม ลองขาเนี่ย ครับ ค่อยๆแกะออก อืม มา จิ้มกันนะ นี่ครับเพื่อน โอ้โหน้ำจิ้มวาซาบิ อืม อืม สุดยอด อืม อืม แนะนำเลยครับเพื่อนแนะนำเลย เอาไปแช่ช่องปิดไว้ก่อนนะ เนื้อมันจะเย็นๆนะครับมันหวาน อืม ไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่นิดเดียวเลย อืม สุดยอดครับเพื่อน อืม เนี่ยให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะน้ำจิ้ม วาซาบิ ครึ่งถ้วยครับเมื่อกี้ มันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแต่ว่าเอาวาซาบิใส่ มันจะได้รสชาติแบบเปรี้ยวๆเผ็ดจี๊ดจ๊าด อืม สุด อืม สุดติง อืมยังไงก็เพื่อนๆใครที่ดูแล้วชอบเมนูนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ คนทำคลิปด้วยนะครับ มันครับมันมัน อืมมา เนี่ยมันแบบ มันเต็มปากอ่ะ อืม สุด อืม อันนี้ตรงไข่มัน อืม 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 ยอด หวานมาก หวานมากครับเพื่อนๆหวานมาก อืม อ่า อืม เพื่อนต้องดูใกล้ๆอ่ะมันแบบเนี่ย นะครับ กลิ่นวาซาบินี่มันฟุ้งขึ้นมาเนี่ย อืม สุด อืม อ่า อันนี้ตรงเนื้อมัน ตรงกรรเชียงมันครับเพื่อน ตรงกรรเชียงมันที่มันหลุดออกมา หวานทุกส่วน อืม อื อืม อืม สุดยอด พริกเป็นพริกอ่ะ อือหือ อ๋อ ตรงนี้ถ้าจะอร่อยนะด้วย ตรง ด้านหลังกระดองมันนะครับ นี่ครับ เราฉีกออกมา ฉีกมา โอ้ยไข่เต็มเลยครับ นี่ขอพันนะครับ ขอทำเป็นเมี่ยงนะ อืม อืม สุดตึง ครับเพื่อนๆต่อกันเลยครับ อันนี้บีบเลยนะครับบีบลงเลย ให้เนื้อมันไหลลงเลย นี่ครับ เนื้อปูสดๆ ใครไม่ใครไม่ ได้กินเมนูเนี้ยรับรองแบบ พลาด เนี่ยให้เพื่อนๆดูเนี่ยเนื้อมันแบบ หวานไหลรุดๆออกมาเลย อืม อืม เคี้ยวกรุบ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  อ่า มาตัวนี้ อึ๊บ นี่มา จิ้มเลยดีกว่า อื ครับเพื่อนๆก็ วันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า